รวบตึง 5 เมนูเด็ดข้าวต้มแห้งเจ้าดัง ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิด สาขาลำลูกกา คลอง4 สาขาใหม่ฟริ้ง พิกัดหน้าตลาดกลางลาดสวาย ไฮไลท์เมนู signature เริ่มที่ข้าวต้มแห้งหมูรวม บวกไข่ออนเซน ปรุงรสเติมเครื่องฉ่ำๆ หมูบะช่อ กระเพาะเครื่องใน ไส้ ตับ ท็อปด้วยหมูกรอบ และไข่ออนเซน ราดน้ำจิ้มข้าวต้มแห้งสูตรเด็ด เพิ่มความอูมามิ ต่อด้วยเมนูบะหมี่คลุกหมูบะช่อต้มยำ ราดซอสต้มยำสูตรพิเศษ คลุกให้เข้าเส้น และนี่เมนู 2 หมูดูโอ ข้าวหมูอบหมูกรอบย่างแบบไร้น้ำมัน 100%หมูกรอบชิ้นโต เสิร์ฟคู่กับหมูอบที่อบจนเนื้อนุ่มรสชาติละมุน สายเครื่องในต้องจัดเกาเหลาน้ำเครื่องในล้วน ซดน้ำซุปหอมๆ จบด้วยไก่ย่างหนังกรอบ เนื้อนุ่ม ราดน้ำจิ้มให้ชุ่ม จุยซี่ที่สุด ส่วนเครื่องดื่มก็มีทั้งเก๊กหล่อ เก๊กสวย ชาไทย อัญชันมะนาว ทำสดใหม่วันต่อวัน มีเมนูเยอะอิ่มฟินในห้องแอร์เย็นๆ เริ่มต้น 60 บาท ที่ร้านยังรับทำข้าวกล่อง และออกบูธนอกสถานที่ สั่ง Delivery ก็ได้ค่ะ ปักหมุดมาที่ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิด สาขาลำลูกกา คลอง4 ตลาดกลางลาดสวาย ที่จอดรถสะดวก เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ตามมาค่ะ